สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Today Show Today Show ของผมวันนี้ในช่วง Talk Show มาพบกับผู้หญิงคนนี้ครับ ผู้หญิงซึ่งแบบผมคิดว่าเป็นนักต่อสู้
ครับ
สู้ไหม
สู้มากสู้มาก
สู้มาก
สู้มาก พยายามมาก ชอบ
อันน่ะถ้าท่านถ้าเป็นท่านท่านจะประกวดนางงามสี่หนไหม
<laughs>
ประกวดสี่หนเลยทั้งนั้นที่ครั้งแรกได้ตำแหน่งแล้วนะครั้งแรกได้ตำแหน่งรองอันดับสอง
โอ้
ครับ
ครั้งต่อมาได้รองอันดับหนึ่งเลย
ครับ
โอ้โหครั้งที่สามมาประกวดที่รองอันดับสอง
ครับ
ครั้งที่สี่ได้เป็น Miss Universe Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
คุณวีนาหรือคุณปวีนาสิงห์วันนี้มาร่วมรายการกับเรามาดูวิธีคิดของเธอการต่อสู้ของเธอและสิ่งต่างๆที่เธอพบมาในชีวิตมันสร้างและหล่อหลอมให้คนคนหนึ่งเป็นคนแบบนี้
ครับ
คนเราไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันนะ
บางคนก็ว่าไอ้นุ่มก็ไม่เอาไอ้นี่ไม่เอาไม่สู้แต่บางคนก็ไม่
ก็เนี่ยฮะ
คนคนนี้คนนี้แข็งแกร่ง
ได้นะ
แล้วคนนี้คนนี้มี mindset ที่ดี ลองลองลองฟังเรื่องของเขานะครับ
อืม
เขามี
ใช่
mindset ที่ดีมาก แล้วก็มีการให้กำลังใจตัวเองที่ดีมาก แล้วก็เข้าใจตัวเอง เข้าใจสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอย่างดีเลย
นี่
เขาถึงบอกว่าคนเหมือนคนแต่คนไม่เหมือนกันครับ
โอ้โห
อาพูดแบบผมชอบมากเลยครับอา
อาตั้งใจเวลาไอ้พวกนี้อาต้องคิดมาก่อน
ครับ
ขอบคุณมากคิดบ้างดิ
ขอโทษครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงทอล์กโชว์ของเราอย่าพลาดนะครับคุณวีนามาร่วมรายการกับเราถ้าท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขา
ครับ ครับ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับตามสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show Talk Show ของเราในวันนี้ท่านจะได้พบกับผู้หญิงที่ถือว่าสวยที่สุดในประเทศไทยอีกหนึ่งคนนะครับจากการประกวด Miss Universe Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่าเธอคือ Miss Universe Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายๆท่านคงได้ยินข่าวเธอได้ทราบเรื่องราวต่างๆของเธอมาอย่างมากมายกันพอสมควรแล้วแต่วันนี้มาฟังจากปากเธอผมถือว่าเธอเป็นคนคนหนึ่งซึ่งมีมีแรงบันดาลใจที่มหาศาลมากและเป็นนักต่อสู้จริงๆแต่การต่อสู้ของเธอนะ่ะที่ได้มาโอ้โหกว่าจะได้มาไม่ง่ายนะครับท่านผู้ชมครับคนเราต้องต่อสู้กันไม่รู้ตั้งกี่ครั้งกี่หนกว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ได้และเป็นจุดซึ่งเวลาถามเธอเดี๋ยวนี้ว่าอันนี้เป็นจุดที่ทำให้ชีวิตเธอประสบความสำเร็จแล้วหรือยังพอใจแล้วหรือยังเธอบอกว่ามันเป็นบันไดขั้นแรกโอ้โหนี่ยังแค่บันไดขั้นแรกนะที่จะไปต่อเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นแนวคิดที่ดีมากที่เราจะคุยกันว่าทำไมเธอต้องการไทเทลนี้ต้องการตรงนี้เพื่อจะทำยังไงกับชีวิตต่อไปเพราะสำหรับเธอชีวิตมันไม่เคยหยุดนิ่งมันสอนเธอมาตั้งแต่เด็กเลยนะฮะว่าชีวิตของเธอมันไม่เคยหยุดนิ่งและหยุดนิ่งไม่ได้ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับ Miss Universe Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณวีนาหรือคุณปวีนาสิงห์ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่หนูเดินหนูก็เดินนางงามเลยนะลูกนะนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับ
<chuckles> ขอบคุณมากค่ะ
ที่อาพูดถึงหนูพูดถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
คนจริงๆบางทีไม่รู้นะว่าไอ้สิ่งในอดีตเราเนี่ยมันสอนให้เราเป็นคนยังไงหรือมันทำให้เรากลายเป็นคนยังไง
อืม ค่ะ
ไม่เหมือนคนอื่นนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วหนูอยู่เชียงใหม่เลยใช่ไหมตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ เกิดที่เชียงใหม่เลยค่ะ เป็นเด็กบ้าน ๆ นี่แหละ บ้านเมื่อก่อนเนี่ย บ้านหลังเก่าเนี่ยคือ <chuckles> จริง
เด็กบ้านๆเออชอบเออ
คือบ้านหลังเก่าเนี่ยอยู่รวมกัน สิบสอง คน
สิบสองคน
ใช่ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่ได้มีฐานะร่ำรวยค่ะ
เออ
หลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มโตมาแล้ว คุณป้าเริ่มมีรายได้มากขึ้น คุณป้าก็เลยซื้อบ้านให้มาอยู่แยก
เออ
ทีหนึ่งค่ะ
แต่อยู่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ
อยู่จนถึงกี่ขวบ
จน แปด ขวบค่ะ
ตอนนั้นชีวิตสบายไหมความรู้สึกของเราในความเป็นเด็กอ่ะ
ก็แฮปปีนะคะอยู่กับที่บ้าน
อืม
อยู่กับพี่น้องเล่นกัน วิ่งเล่นกัน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไม่ได้เข้าใจถึงเรื่องของแบบว่า เออ เราไม่มีเงิน หรือว่าเราไม่ร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
เพราะเรารู้สึกว่าเราก็มีเพียงพอ
อืม
กับที่บ้านค่ะ
รู้สึกอย่างนั้นแต่พอแปดขวบชีวิตมันเปลี่ยน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เปลี่ยนยังไง
คุณพ่อเสียค่ะ คุณพ่อเสียตอนนั้นน่ะยังไม่เข้าใจเลยว่า การที่คุณพ่อจะไม่อยู่แล้วหมายความว่ายังไง แต่ว่าคุณป้าบอกว่า คุณพ่อไปเที่ยว แล้วก็แบบเดี๋ยวกลับมาอีกนาน อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่ ตอนนั้นยังไม่เข้าใจว่า คือการตายไปแล้วอะ คือจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วในชีวิต
เขาเขาไม่ได้บอก
ใช่ค่ะอืม
จริงๆคุณพ่อตายพอคุณพ่อตายชีวิตความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นคือแทนที่จะได้อยู่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องไปอยู่ที่
ไปอยู่ที่ยะลากับคุณป้าค่ะ
คุณพ่อคุณแม่มีลูกทั้งหมดกี่คน
มี สาม คนค่ะ
สามแล้วไปยะลากี่คน
ไปคนเดียว
นั่นน่ะดิแล้วเราเป็นคนไหนอะ
คือวีนัย คนกลาง
คนกลาง
ค่ะ
แล้วคนอีกสองคนผู้หญิงหรือผู้ชาย
มีพี่ชาย แล้วก็มีน้องสาวค่ะ
นั่นน่ะดิแล้วทำไมคนกลางต้องไปอยู่ยะลาหนู ตอนนั้นอาจจะไม่ question หรอกแต่พอโตขึ้นมาแล้วรู้สึกไหมว่าคำตอบจริงๆทำไมหนูเป็นคนเดียวที่ต้องมาอยู่ยะลา
ค่ะ อืม คือจริง ๆ แล้วพี่ชายไปก่อนหน้านั้น แล้วพอไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ชอบ แล้วบวกกับติดเพื่อนที่อยู่ที่เชียงใหม่
อ่า
พี่ชายก็เลยไปอยู่แล้วรู้สึกว่าไม่ได้ตอบโจทย์เขา ก็เลยกลับมาที่เชียงใหม่ คุณป้าก็เลยถามวีนาว่าไปไหม แล้ววีนาเนี่ยสนิทกับคุณป้าตั้งแต่เด็กๆ
อ๋อ
ก็เลยตอบตกลงเลยว่าไปอยู่ได้แน่นอนไม่มีปัญหา ก็เลยไปอยู่กับคุณป้าค่ะ
รู้ตัวไหมทำไมต้องไป
รู้นะคะ
รู้ว่า
รู้ว่าที่บ้านคุณแม่กับคุณย่าเลี้ยงไม่ไหว เพราะว่ามีเด็ก สาม คน แล้วเขาอยากจะส่งเสียให้เราเรียนดีที่สุด
อ๋อ
และเขารู้ว่าถ้า สาม คนอยู่ด้วยกันเนี่ยน่าจะทำได้ไม่เต็มที่คุณป้าเองเป็นคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วย
อ่า
โดยที่คุณแม่กับคุณย่ายังไม่ได้ถาม
อ่าเพราะฉะนั้นคนที่ไป
ค่ะ
ยะลา
ค่ะ
คนเดียวคือเรา
คือหนูใช่ค่ะ
คือเราแปดขวบไปย้ายทุกสิ่งทุกอย่างไปอยู่ที่นั่นไปอยู่กับป้า
ใช่ ใช่ค่ะ
ป้าดีด้วยไหม
ดีมาก
เหรอ
ป้าไม่เคยตี
อุ้ยตายละ
เคยด่าครั้งเดียว เพราะว่าแสบจน <chuckles>
อ๋อเหรอ
จน จนไม่ไหวแล้ว อดทนไม่ไหวแล้วคุณป้าแบบ นี่อยากจะอยากจะโดนมากใช่ค่ะแต่ว่าคุณป้าเลี้ยงเหมือนลูกเลยค่ะอืม
เออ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 อืม อืมแล้วคุณป้ามีลูกอยู่ไหม
มีค่ะ
กี่คนอ่ะ
มีสองคนเป็นลูกชายค่ะ
อ๋อ อ๋อแต่เราก็เลยกลายไปเป็น
กลายไปเป็นพี่น้องกันด้วย แต่ว่าช่วงที่วีนาย้ายไปค่ะอาพี่ชายของลูกลูกชายของคุณป้าย้ายไปเรียนที่มหาลัย คนหนึ่งย้ายไปเรียนเชียงใหม่
อ๋อ
มาอยู่แทนวีนา
อ๋ออ๋ออ๋อ
อีกคนหนึ่งไปอยู่สุราษฎร์ธานี
อ๋อ
คุณป้าก็เลยลูกไม่อยู่ละทีนี้มาเลยวีนามาอยู่ด้วยอยากมีลูกสาวอยู่
ฉันอาศัยสิทธิ์เป็นลูกสาวไปเลยเป็นอย่างนั้นไปเลย
<laughs> ใช่ ค่ะ
รู้เป็นเด็ก เรียนดีไหม
ก็ตั้งใจเรียนค่ะตั้งแต่เด็กตั้งใจเรียนให้ได้เกรดดีๆตลอดแล้ว
เพราะ
คือเรารู้สึกว่าการเรียนเนี่ยมันสำคัญเราจะสามารถนำไปใช้ต่อยอดในอนาคตได้
บ้าหน่าเด็กแปดขวบ
ใช่คุณป้าจะบอกเสมอว่าต้องตั้งใจเรียนเพราะว่าตั้งใจเรียนต่อไปเราจะได้เลือกอาชีพที่ดีได้เขาก็สอนตลอดคือเด็กๆมากๆก็คงยังไม่เข้าใจหรอกค่ะแต่พอมาอยู่กับคุณป้าได้เห็นวิธีการหาเงินแล้วเราก็รู้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อืม คุณป้าทำอะไร
ทำค้าขายเปิดร้านขายผ้า
เออเออเออดื้อไหมเราในการเรียนหนังสือ
ค่ะ ในการเรียนหนังสือไม่ดื้อแต่ในการที่จะกลับมาช่วยคุณป้าขายผ้าเนี่ย
เออ
แอบดื้ออยู่
เออเออ
เพราะว่า <chuckles> อยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนเห็นเพื่อนเลิกเรียนกันแล้วตอนเย็นๆเนี่ยเพื่อนทำไมไปดูหนังไปกินข้าวอะไรกันแต่เราไปไม่ได้เราต้องกลับมาขายของที่บ้าน
เออ เออ ไม่ได้ คนอินเดียมีวินัยไหมลูก
มีค่ะวีนามากเลยคิดว่ามากนะคะเพราะ
มากอ่ะ
คุณป้าตื่นตั้งแต่เช้าตีห้าครึ่งทุกวัน
เออ อืม
แล้วก็จนดึกประมาณสามสี่ทุ่มยังทำงานอยู่
เออ
แล้วก็นอนแล้วก็ตื่นมาอีกวีนาก็เห็นเขาทำงานแล้วอะ
กล้าพูดได้เลยไหมว่าคำว่าขี้เกียจเขาไม่รู้จัก
ค่ะ กล้าพูดได้อย่างนั้นเฉพาะสำหรับครอบครัวของคุณป้าวีนานะคะที่วีนาเคยเจอ
เออเออเออ เพราะฉะนั้นเราเห็นอย่างนั้นมาตลอดชีวิตไงว่าอย่างน้อยเรื่องความขี้เกียจความไม่สู้ความไม่โน่นนี่เป็นไปไม่ได้ในครอบครัวนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องอย่างนี้อย่างนี้
ใช่
หนูก็ตั้งใจเรียนมาเรื่อยๆเรียนที่ยะลา
ค่ะ
จนถึง
จนถึงม หกค่ะ
เรียนจนถึงม หก เลยเหรอ
ใช่ ค่ะไปเรียนตั้งแต่ป ห้าเป็นต้นมาถึงมหกแล้วก็สอบชิงทุนเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
โอ้โห เข้าได้ที่
ที่ธรรมศาสตร์ค่ะ
สอบชิงทุนไงผมไม่เข้าใจ
คือเป็นทุนช้างเผือกอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ทุนช้างเผือกเนี่ยจะมาได้จากการที่ครอบครัวนั้นน่ะไม่ได้มีรายได้ถึงที่จะทำให้เด็กสามารถไปเรียนต่อได้แล้วเด็กคนนั้นต้องเรียนดีเกรด สามจุดห้า ขึ้นไป
อ่า
ถึงจะได้ทุนนี้
หนูรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่หรือว่าตั้งแต่เรียนชั้นไหน
ตั้งแต่ตอนม ห้าค่ะมห้ารู้ทราบ
เตรียมตัวสำหรับทุนนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้สำคัญคือหนูรู้ตัวแล้วว่าถ้าเกิดจะให้คุณป้ามีปัญหาที่ว่าจะต้องส่งไปเรียนต้องไปอยู่กรุงเทพจ่ายค่าหอจ่ายค่าเรียนอะไรต่างๆสงสัยลำบาก
ค่ะ
คิดเองว่าเนี่ยหรือคุณป้าคิดให้
ก็คิดเองนะคะเพราะว่าพอเราเห็นค่าเทอมตอนเมื่อก่อนอะเราเห็นแล้วว่าค่าเทอมบางอย่างมันหลายหมื่นมากที่เรียนตอนม หกเนี่ยคุณป้าก็ส่งเรียนวิทย์คณิตซึ่งเป็นที่ที่ดีที่สุดห้องที่ดีที่สุดแพงที่สุดแล้ว
อืม เออ
ในโรงเรียนที่เรียนเราก็คิดว่าถ้าคุณป้าอยากจะส่งเราดีกว่านี้เขาต้องใช้เงินเยอะก็เลยไม่อยากจะให้เขาต้องมารับหน้าที่ตรงนี้ค่ะ
บากบั่นพยายามเอา
ใช่ค่ะ
และในที่สุดก็
ทำได้
ทำได้เข้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะ
ค่ะ ศิลปศาสตร์ ภาษารัสเซียค่ะ
ศิลปศาสตร์ ครับภาษาอะไรนะ
ภาษารัสเซียค่ะ
อ๋อหนูก็พูดรัสเซียได้ด้วยดิ
ได้นิดหน่อยค่ะ
ได้นิดหน่อยได้
ได้นิดหน่อยค่ะ
ทำไมเลือกภาษารัสเซียมันประหลาดมากเลย
คือก่อนหน้านั้นวีนามีโอกาสไปอยู่ที่ภูเก็ต
อ่ะ
แล้วภูเก็ตเนี่ยเห็นแล้วว่ามีนักท่องเที่ยวรัสเซียเยอะ
อืม
แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าถ้าจบมาเราได้ทำงานเกี่ยวกับไกด์หรือว่าแปลภาษาใน
อ๋อ
ยู เอ็น เนี่ย มันจะสามารถได้ใช้แล้วเราจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น เพราะมีคนรู้รัสเซียน้อยค่ะ
แสดงว่าตลอดเวลาความเป็นอยู่ของครอบครัวการเป็นอยู่ของหนูเองทำให้หนูต้องคิดถึงอนาคตตลอดเวลาในทุกๆก้าวของชีวิตเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เรียนก็ต้องได้ทุนจบออกมาแล้วต้องมีงานทำแบบอย่างง้นอย่างนี้เลยเลือกภาษารัสเซีย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียนจบกี่ปีครับ
สี่ ปีค่ะ
เกรดดีไหม
เกรดโอเคค่ะ อาจจะไม่ดีมาก
อาจจะไม่ดีมาก
<laughs> เพราะภาษารัสเซียมันยากมากใช่ค่ะ
มันยากมันยากยาก
ค่ะ
สำหรับคนที่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะเจอภาษารัสเซียมีงงเหมือนกันแต่ว่าในที่สุดก็จบมาพอจบมาหนูคิดอะไรกับชีวิต
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะค่ะ <chuckles> ค่ะ คือตอนนั้นเนี่ย Miss Universe ดังมากๆวีนาดูคนที่ได้ที่หนึ่งมาจากฟิลิปปินส์
เออ อืม
เขาประกวด สาม รอบ
อืม
ถึงจะชนะ แล้วเขาไม่ได้มาจากครอบครัวร่ำรวย วีนาก็เลยรู้สึกว่าแรงบันดาลใจนั้นที่เขาส่งให้เราอะ เราก็ควรที่จะทำได้เหมือนกัน
อุ๊ยตายละจริงเหรอ
ค่ะ
ประกวดเลย
ใช่ก็เลยตัดสินใจประกวด
ตอนนั้น
Miss Universe Thailand สองพันสิบแปด
หมายถึงว่าจบมาปุ๊บตัดสินใจเลย
ใช่ค่ะ
Miss Universe Thailand ครั้งแรกเลยปุ๊บ
ใช่ ค่ะ ยังไม่ได้รับปริญญาเลยนะ
เออ
ก็ไปฝึกเดินฝึกอะไร
อุ๊ยตายละ
ฝึกเอง เอาเงินที่ได้จากการสอนติวเตอร์ต่างๆ ตอนมหาลัย รวบรวมมาไปเข้าคอร์สเรียนเดิน ซึ่งก็แพงมากสำหรับเด็กมหาลัยตอนนั้น
ครับ
แล้วก็เราก็ทุ่มสุดตัวมาประกวด แล้วก็ได้รองอันดับสองค่ะ
ในครั้งแรก
ใช่
ดีใจหรือเสียใจ
เสียใจค่ะ
อะไรก็ได้ไงก็เป็น title แล้วไงก็เขามี Miss ด้วยเราก็เป็นรองอันดับสองเสียใจ
เสียใจที่ไม่ได้ที่หนึ่งแต่ก็ดีใจที่ส่งตัวเองเนี่ยมาถึงได้รองอันดับสองค่ะ
อ๋อเหรอ แต่พอคนเราประกวดได้ title แล้ว
อืมค่ะ
ได้ title เรียบร้อยแล้วรองอันดับสองก็น่าจะจบ
ค่ะ ค่ะ
หนูก็จบไหมแล้วไปทำงานไปอะไรยังไงไหมตอนนั้นหลังจากนั้นพอประกวดเสร็จ
ตอนนั้นเนี่ยประกวดเสร็จก็ยังไม่ได้คิดว่าจะประกวดต่อ ก็เลยไปทำงานเป็นนางแบบที่อินเดียที่โมร็อกโกค่ะ อยากเก็บประสบการณ์ ทำให้เรารู้สึกว่าแบบถ้าเราเก่งกว่านี้เรากลับมาอีกรอบนึงน่าจะทำได้ดีกว่าเดิม
คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
จริงค่ะ
กลับมา
กลับมาปี สองพันยี่สิบ
แล้วไปอยู่กี่ปีที่นั่น
ปีเดียวค่ะใช่
ปีเดียวกลับมาจากปีที่แล้วประกวดแล้วไปอยู่หนึ่งปีกลับมาปั๊บ
ค่ะ ค่ะ กลับมาตัดสินใจประกวดอีกรอบหนึ่ง
ประกวดอะไร
Miss Universe Thailand เหมือนเดิม
ก็เป็นเป็น title เป็นอันดับสองแล้วเขาให้ประกวดอีกเหรอ
ให้ได้ค่ะ
อ๋อที่นี่เขาให้ได้
ใช่ค่ะ
เอาอีก
ค่ะ ก็ตั้งใจเต็มที่
ประกวด ผลปรากฏว่า
ได้รองอันดับหนึ่ง จับมือละ อีกคนเดียวจะชนะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายชีวิตเธอนี่มันเหมือนละครมากเลยตอนจับมือยังไงอะรู้สึกอะไร
ก็คิดว่า
ฉันไหมฉันไหม
ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบ
อ๋อห้าสิบห้าสิบอ่ะอีกคนเขาก็ดีใช่ไหม
ใช่ อีกคนเขาก็ดีเขาก็เก่ง
เหรอ
แต่ว่าเขาเก่งอยู่แล้ว เรารู้ว่าเขาเก่ง
เขาเก่งเขาเก่งเขาเก่ง
ก็อยากให้เป็นเราเหมือนกัน แต่พอเขาได้ก็ยินดี
ปุ๊บประกาศเสร็จเขาได้เลย
ค่ะ ใช่
เป็นไงคราวนี้ ร้องไหม
ร้องไห้
ร้องอีก
เสียใจ
คราวที่แล้วอันดับสองก็ร้องอันนี้เลื่อนมาหน่อยหนึ่งอันดับหนึ่งร้องอีก
ค่ะ
เสียใจว่าอะไร
ก็เสียใจว่าแบบอีกนิดเดียวเราก็ทำได้แล้วใช่ๆ
อีกนิดเดียวเออจะเข้าเส้นอยู่แล้ว บ้าจริงเลยนะ
อืม
ชีวิตมันบ้าขนาดนี้อ่ะ
ค่ะ
อีกปีฮะท่านผู้ชม เวลามันประกวดทีไม่ได้พรุ่งนี้เดือนนี้ประกวดนะฮะต้องนึกภาพตามด้วยนะฮะ รับเรียบร้อยใส่ สายสะพายใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยลงจากเวทีทุกอย่างมันเงียบหมดเลยนะฮะมันต้องเงียบอีกหนึ่งปีนะฮะสมมุติว่าถ้าคิดจะประกวดต่อนะถ้าคิดไหม
ตอนประกวดจบยัง
ไม่เออ
ยังไม่คิด
ไม่เอา
ใช่ เพราะรู้สึกว่าเหนื่อยมาก
เออ
เหนื่อยใจ เหนื่อยกาย โดนบุลลีอะไรเยอะมาก
ไอ้กายไม่เท่าไหร่ ไอ้ใจจะแหลกไอ้ใจจะแหลกลานอืม
ค่ะ ก็เลยแบบว่าตัดสินใจมาทำงานบริษัทดีกว่า
เออเออ
ค่ะ
ทำแล้วพบว่า
ก็ ทำแล้วก็รู้สึกว่าเราชอบทำโครงการออนไลน์ทีวีโชว์ที่แบบช่วยสังคมอะค่ะได้คุยกับแบบว่าคนที่มีความรู้ด้านต่างๆ
อืม อืมอืม
ให้ความรู้กับสังคม
อืมอืม อืม
ก็ชอบ แต่ว่ามันก็ยังรู้สึกว่าหัวใจมันยังเรียกร้อง
อุ้ยแต่ละ ตะกิดตะกิด
ยังเรียกร้องสิ่งนี้ สิ่งที่เรารักอยู่
เคยเห็นไหมว่าเวลาเคยเห็นใช่ไหมไฟที่มัน
ใช
นั่นแหละมั่นเป็นใช่ไหม
ใช่ กำลังจุดอยู่ กำลังแวบ
เออเออเออมันแบบแบบแบบมันติดติดดับดับอะอยู่อย่างนั้นตลอด
ๆอืม ค่ะ
มันคิดทุกวันไหม
ก่อนนอนกับตื่นนอน
นั่นไง
อืมใช่
แล้วทำไงอ่ะ
หลังจากนั้นแต่งงาน แล้วพอแต่งงาน
นี่เดี๋ยวก่อนอยากแต่งเหรอ
ก็อยากแต่งนะคะตอนนั้นคือเรารู้สึกว่าเราเจอคนที่ใช่
เออ เออ
แล้วก็ครอบครัวก็สนับสนุน
ทั้งคู่ทั้งสองครอบครัวสนับสนุนเขาเป็นชาว
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ อินเดียไทยอินเดียเหมือนกัน
เหมือนกัน แต่งงานดีกว่าแต่หนูแต่งงานเพียง
ประมาณ สอง ปีนิดๆ
สองปี
ค่ะ คือมันมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นที่ที่เราค้นพบว่าบางทีเราอาจจะไม่ใช่สำหรับสิ่งนี้
ไม่ตรง เออ
คือบางครั้งหลาย ๆ คนแต่งงานคิดว่าอยากจะได้ภรรยาหรืออยากจะได้สามี แต่ว่าคนคนนั้นน่ะยังไม่ได้รู้ว่าตัวเองจะเป็นสามีหรือภรรยาที่ดีได้ไหม อันเนี้ยสิ่งสำคัญ
เราไม่ได้โทษกัน
ใช่
เราไม่ได้โทษเขาเขาก็ไม่ได้โทษเรา
ค่ะ ใช่
เลิกกันด้วยดีไอ้ไฟที่มีมันติดอยู่อะตอนนู้นนะเมื่อสองปีที่แล้วนู้นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างที่แต่งงานมันแพลบๆขึ้นมาบ้างไหม
มันแพลบขึ้นมาเพราะว่า
อุ้ยตายแล้ว
มันมีเหตุการณ์สำคัญค่ะอา
เออ
Miss Universe ประกาศให้ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วประกวดได้
<laughs> เหมือนแกล้ง ไม่เคยมีมาก่อนเลยไม่เคยมีมาก่อนเลยที่ประกาศว่าให้ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วประกวดได้
ใช่ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
ประกาศตอนไหนประกาศตอนหย่าแล้วหรือตอน
ตอนแต่งงานอยู่หลังจากนั้นประมาณ สี่ห้า เดือน แต่งแล้ว สี่ห้า เดือน
เอาตายแล้วตายแล้ว
ใช่
เอาแผลบๆอยู่
ใช่ ก็เลยแบบนี่มันน่าจะเป็นสัญญาณ
อุ้ยตายแล้ว
ที่เรียกร้องให้เรากลับไปประกวด
ตายแล้วตายแล้วมีสัญญาณมีสัญญาณอีกนะครับ
<chuckles>
แต่ว่ามันไม่เกี่ยวกันกับเรื่องของการที่เราต้องเลิกกันหรอก
ค่ะ
เพราะว่ามันก็เป็นชีวิตแต่พอเลิกกันปุ๊บไอ้แผลบๆมันติด
ไม่เกี่ยวค่ะ มันยิ่งจุดติดใช่ค่ะ
ติดขึ้นมาเลย ไงอ่ะ
ก็เลยตัดสินใจกลับมา คือตอนแรกอะไปอยู่แคนาดากับคุณแม่ เพราะคุณแม่ป่วยก็เลยไปดูแลเขา
เออ
แล้วตอนอยู่ที่นู่นก็ดูด้วยค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเล่าก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจว่าตอนที่เธอไปอยู่ที่พัทลุงแล้วนะคุณแม่สักพักหนึ่งก็ไปอยู่แคนาดาไอ้ยะลาไม่ใช่พัทลุงไอ้นี่มันจะตามจังหวัดฉันนะ
ใช่ค่ะ <chuckles> หนูกำลังฟังอยู่ว่าท่านลุงมา
เฮ้ยตกลงอยู่พัทลุงตอนไหนวะ
ไม่มี <chuckles> ค่ะ
ไม่มีไม่มีไปอยู่ยะลาตอนนี้ไปอยู่ยะลาแล้วนะคุณแม่ก็สักพักหนึ่งก็ไปอยู่ที่แคนาดา
ใช่ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วชีวิตก็ดำเนินไปอย่างที่พูดเนี่ยแต่ละ พอเสร็จพอหย่าเสร็จก็เลยไปอยู่ที่
ค่ะ แคนาดา ก่อนที่จะหย่านะคะไปอยู่ดูแลคุณแม่ที่แคนาดา
ก็จะหย่าอ่า
เพราะคุณแม่ป่วยแล้วระหว่างนั้นก็มาเจอกันที่แคนาดา
อ่า อืม
แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ ตัดสินใจแยกทางกันจากแคนาดานี่แหละ
ทั้งคู่อืม อืมอ่า
แล้ววีนาก็อยู่ที่นู่นถึงเดือนธันวา แล้วกลับมาที่ประเทศไทยต้นปีเดือนมกรา
อืม
ค่ะ บอสณวัฒน์ประกาศซื้อลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand
เออ
วันนั้นแหละ มันปุ้ม
ทำไมอ่ะไม่เกี่ยวอะไรกับณวัฒน์อ่ะณวัฒน์ก็ณวัฒน์นี่มาเกี่ยวอะไรกับเรา
ไฟมันติดเลย หนูรู้ว่าบอสณวัฒน์เป็นคนที่ทำนางงามเก่งมาก <chuckles>
พูดตรงๆคุณว่าอะไรโลกแกกว้างและก็เปิดเยอะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นกรณีที่เธอหย่ามาสำหรับแกจะไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ
ถูกต้องไหม
ค่ะ
ในใจที่คิดแล้วพอไปเจอตัวแกจริงๆเจอกองประกวดจริงๆก็ไม่มีปัญหาจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนยอมรับหมด
ใช่ค่ะ
ลุยไหม
ลุยค่ะ
เอาอีกแล้วครั้งที่สาม
ครั้งที่สามประกวดไปแล้วตอนแต่งงานอยู่
เหรอ
ใช่ อันนี้ครั้งที่สี่ค่ะ
ฮะประกวดไปแล้วตอนแต่งงานอยู่ประกวดอะไรอ่ะ
ใช่ประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม
อ๋อ
ค่ะ
แต่งงานแล้วประกวดได้ด้วยเหรอ
แต่งงานแล้วประกวดด้วย
เหรอ
ใช่
อุ้ยตายแล้วนี่เยอะจริง
ค่ะ
ครั้งที่สามไม่ได้
ครั้งที่สามไม่ได้ ได้รองอันดับสอง
อุ้ยตายแล้วงั้นก็เธอก็เป็นรองอันดับสองอันดับหนึ่งและอันดับสอง
ใช่ค่ะ
และยังจะประกวดครั้งที่สี่
ใช่ มาครั้งที่สี่ <chuckles> คือสิ่ง
กินยาเช็คสมองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
<chuckles> สิ่งที่เรารัก
นี่
มันจะไม่มีวันออกจากใจเราแน่นอน
นี่ นี่
อืม
และบอกตรงๆครั้งที่สี่เนี่ยมันเป็นครั้งสุดท้ายของฉันแล้วหรือยัง
ใช่
เหรอ
ค่ะ
ฉันไม่ไหวแล้ว
เพราะครั้งที่สามก็พูดอย่างนี้เหมือนกัน <laughs>
<laughs> จริงๆนะผู้ชม แล้วที่ข้อสำคัญที่สุดเขากำหนดอายุไหม Miss Universe
ไม่กำหนดแล้วค่ะ
ไม่กำหนดแล้ว
ใช่
ท่านสี่สองก็มาได้แต่ท่านมั่นใจ
ค่ะ
ท่านอายุเท่าไหร่เขาไม่กำหนดจริงป่ะ
ไม่กำหนดจริงๆค่ะใช่ค่ะ
ไม่กำหนดแล้วเขาเดี๋ยวนี้เขาให้สิทธิ์ผู้หญิงไงเขาไม่คิดว่าผู้หญิงจะต้องสวยเรนจ์นี้ถึงนี้นี้เขาแบบเปิดเต็มที่หมด
ค่ะ ใช่ ค่ะ
หวานฉันดิ ไปประกวด
ค่ะ
ตอนนี้เตรียมตัวพร้อมไหม
แน่นอน
แน่นไหมแน่นไหม
พร้อมตั้งแต่ต้นปีเลย
โอ้ย
สั่งตัดชุดราตรีใส่เดือนสิงหาเสร็จตั้งแต่ต้นปี
เสร็จเลยเสร็จเลยตั้งแต่ต้นปีมั่นใจไหม
ไปเลยใช่ มั่นใจมากค่ะ
แล้วตอนนั้นกินอะไร
ตอนนั้นก็มีแบรนด์ลิปสติกของตัวเองค่ะ เปิดบริษัทของตัวเองค่ะ
นี่ เห็นไหมมันเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มอย่างน้อยมีเงินหนุนหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมถึงว่าทาปากซะเต็มเลยนะแบรนด์ตอนนี้ยังอยู่ไหมแบรนด์เนี่ย
ยังอยู่ค่ะยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่เนี่ยทาซะเต็มปากเลยเพราะฉะนั้นจริงๆตั้งใจแล้ว
ค่ะ ตั้งใจมากค่ะ
เต็มที่แล้ว
ต้องยอมรับว่า
นี่เห็นไหม
เราเข้าใจบริบทของ Miss Universe
อ๋อ
แล้วเขาต้องการคนที่มีเรื่องราวที่ส่งต่อแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้
โอ้แล้วเรื่องฉันเยอะซะด้วย
ด้วยความบ้าบิ่นที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
สร้างสตอรี่ให้กับตัวเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แล้วสิ่งนี้ทำให้เราโดดเด่น
เออ โอ้ ใช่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 ร้องไห้กี่ทีเวลาโดนคนเขาว่าอย่างโน้นว่าอย่างนี้ร้องไหมจริงๆร้องนะร้องร้องตลอด
ค่ะใช่ ร้องไห้ใช่ใช่ใช่
ว่างเป็นร้อง
อืม
จริงไม่จริงอ่ะ แต่พอมันร้องเสร็จเช็ดน้ำตาไหม
ค่ะ
เช็ด
อืม
สู้ไหม
ค่ะ
ไอ้นี่เด็ดๆร้องจริงนะท่านผู้ชมร้องตลอดไม่ใช่ว่าโอ้ยหนูเข้มแข็งค่ะหนูเข้าใจชีวิตหนูรู้สึกบึกบึนมากไม่บึกบึน
ค่ะ
แล้วพอไปประกวด
เจอแคมเปญแรกให้ขายของ สิบ ล้านบาท
เออ คุณณวัฒน์แกชอบขายของ
ใน เจ็ด วัน
เออ
ตอนแรกไม่คิดว่าทำได้แน่นอน
อืม
คิดว่าสงสัยจะต้องหยุดละ
เออ
แต่ว่าลองทำดูสิ วันละนิดวันละหน่อย
อืม
ทำไปวันแรกไลฟ์สี่ชั่วโมง วันที่สอง เจ็ดชั่วโมง วันที่สาม แปดชั่วโมง ได้ เจ็ดวัน สิบ ล้าน ทำสำเร็จ
โอ้โหจากจากที่แบบไม่คิดว่าจะได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วพูดอะไรบ้างเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงอ่ะ
ก็ขายของไปเรื่อยๆค่ะ ขายของ เอ็ม จี ไอ นี่แหละ
เออ
พูดอันนู้นอันนี้เอามาขาย เรารู้ว่า เรารู้สึกว่าถ้าเราอยากจะซื้ออันนี้ เราอยากจะรู้ว่าคุณสมบัติมันเป็นยังไงใช้แล้วเกิดผลยังไงเนี่ยค่ะใช่
อืม ก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
ไปขายตามทุ่งนา ไปขายตามตลาดนัด
หายแล้ว
หาอะไรใหม่ๆมาทำเพื่อให้คนเข้ามาดูเข้ามากดซื้อเรามีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
เออ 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 แล้วในที่สุดมันมาถึงวันสำคัญอีกวันแล้ว
ค่ะ
วันนี้จับมือกันสองคนอีกแล้ว
ค่ะ
ถามจริงๆอ่ะไอ้จับมือสองคนที่เดินมาโดนมาแล้วสามรอบ
ค่ะ
รอบที่หนึ่งอ๋อรอบที่หนึ่งไม่ได้โดนจับ
สอง ใช่
เฉพาะรอบสองครั้งที่สองครั้งที่สอง
รอบที่สองใช่
ครั้งนี้ฉันต้องจับมือสองคนอีกแล้ว
ใช่
ทำไงคิดไงในใจ
ท่องชื่อจังหวัดตัวเอง สระบุรี
อ๋อเหรอ
ใช่ จังหวัดที่ represent ที่เป็นตัวแทน
ที่ได้ประกวดเออใช่ใช่
ต้องประกาศว่าสระบุรีเท่านั้น ท่องแบบสระบุรีสระบุรี
อ๋อตอนนี้ไม่ได้คิดถึงอีกคนนึงแล้ว
ไม่คิด
ไม่เหมือนครั้งนู้นครั้งนู้นคิดแหมไม่น่าเป็นเธอ แต่ครั้งนี้
หนูไม่ได้พูดนะ
เอ้ามนุษย์มันต้องคิดนะเฮ้ยวีนาอย่าทำงี้กับเราเด้ความเป็นจริงก็ต้องเป็นความเป็นจริงในวีนาอย่ามามั่วใส่เราเด้
<laughs>
เอ้ยวีนา
แต่เนี้ยหนูท่องว่า
เอ
ขอหู
อเธอก็บอกไปดิว่าครั้งที่สองอย่างนี้อย่างนี้เด้เธอพูดงี้ได้ไงวีนา
อ่านั่งก่อนค่ะนั่งก่อนค่ะ
อ๋อโอเคนั่งก่อน
ค่ะค่ะ
ถูกไหมคราวนี้ก็
ค่ะ
ท่องชื่อจังหวัดอย่างเดียว
ค่ะ
สระลีลาลี
ใช่แล้ว
ท่องว่าสระบุรีหรือลาลี
สระบุรีเลย สระบุรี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 เลย
อ๋อสระบุรีสระบุรี ท่องยากกว่าหลังท่องลาลีลาลีเออแล้วไง
<laughs> เดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวจะท่องไทยแลนด์
ไม่ต้องแล้วไม่มีแล้ว
มีอีกรอบนึง
อ๋อมีอีกเหรอ
ปลายปีนี้ค่ะ ใช่ ต้องได้ไทยแลนด์
ปลายปีที่ประกวดอะไรอีกอ่ะ
Miss Universe ใหญ่ทั่วโลกค่ะ
อ๋ออันนั้นเป็นตัวแทนของประเทศไทยละ
ใช่ใช่
อ๋องั้นตอนนี้ตอนนั้นจะท่องอะไรอ่ะ
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ไทยแลนด์เท่านั้น
ไทยแลนด์ไทยแลนด์อ๋อโอเคโอเค พอเสร็จเขาประกาศว่าลาลี
สารีเออก็แบบดีใจ
โอ้โห ได้ปุ๊บ
ค่ะ
ชีวิตมันเหมือนปลดปล่อยเลยไหมวีนา
ใช่ มันโล่งอก
นี่ไง
แล้วภาพที่ผ่านมาทั้งหมด มันตัดสลับกันอยู่ในหัว ใช่
ไอ้คนที่เคยว่าเราคนที่อย่างง้นอย่างนี้มาคนที่เชียร์เราคนอย่างนั้นอย่างนี้มาความพยายามของเราที่ทำมามีการที่เรานอนร้องไห้การที่เราเดินหัวเราะการที่เราบอกปลุกปรับมันจะมาเต็มไปหมดเลยภาพ
ค่ะ อืม อืม ใช่
มันจะขึ้นมาเต็มหัวเลย
อืม
คุณป้าดีใจไหม
ดีใจมากอืม
เหรอคุณป้าบอกว่าให้ไปขายผ้า ไปไหมจะขายผ้าให้คุณป้าไหม
ขายได้
ลองไลฟ์ขายผ้าให้ป้าบ้างดิ
<chuckles> ในฐานะ Miss Universe Thailand
เออไปไลฟ์ขายผ้าให้ป้าบ้าง
ค่ะ
เออเฮ้ยมันจะตื่นเต้นมากนะ เอ่อ Miss Universe Thailand ไปยะลา แล้วก็ไปไลฟ์ขายผ้า
เออ
เฮ้ยเอาซะหน่อยไหม
ค่ะ
นี่เนี่ยขะแล้วนะนี่ป้ายิ้มแล้วนะ
จริง แต่ขอ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้ย
ไม่ใช่
ขอป้า
<laughs> ค่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้พอมันมาถึงจุดนี้ความเหนื่อยทั้งหลายความ
ค่ะ
ความขัดข้องหมองใจทั้งหลายมันมาลายไหม
ใช่ค่ะ
เออ
มันหายไปเลย
อันนี้ดีนะลูกต้องหาย
อืม ค่ะ
ถ้าคนยังจะจำความรู้สึกไม่ดีไม่ดีไว้ในชีวิตมันดีไหมวีนา
มันไม่ดีแน่นอนค่ะ
ไม่ดีจริงๆมันจะไม่เป็นอย่างนี้มันจะไม่สดใสอย่างนี้มันจะเครียดแค้นมันจะพูดถึงคนโน้นพูดถึงคนนี้อยู่ตลอด
อืม
มันไม่ work สำหรับชีวิตเลยใช่ไหมเราควรจำสิ่งที่ดีๆแต่นี่มันมีคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้แล้วก็มองเราในหลายๆอย่างเลยมองในทุกๆแง่แต่มันมีคนพวกหนึ่งที่มองว่าเฮ้ยพี่ทำได้ไงอ่ะพี่
อืม ค่ะ อืม
ถ้าจะให้กำลังใจเขาอยากจะบอกอยากจะบอกอะไรกับเขาครับ
วีนาอยากจะบอกว่าความฝันของเราเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของคนอื่น สิ่งที่มีคุณค่าและตอบโจทย์กับเรามากที่สุด คือสิ่งที่เราเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นเราเชื่ออยากจะเป็นอะไร อยากจะทำอะไร ให้ลงมือทำค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะอยู่กับเราไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเรา คือตัวเราเอง ไม่มีใครจะสามารถนำพาเราไปสู่จุดที่เราอยากจะไปได้ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วสู้ต่อไปค่ะ อย่ายอมแพ้ค่ะ
ปวีนาสิงห์ Miss Universe Thailand สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ขอบคุณค่ะ
And the new Miss Universe Thailand twenty twenty-five is Saraburi.
เพียงเธอที่คู่ควรทุกสิ่ง เธองดงามฉันให้ใจลึกซึ้ง เธอคือหนึ่ง ในใจ สวยเกินกับความสวยร่าเริงสดใสใครๆชื่นชม
และนั่นหมายความว่า
กันมากมา
รองอันดับหนึ่งคือกรุงเทพมหานครครับ
ย งดงามดังจันทร์ฉายพร้อมพรายขอบ ฟ้าไม่คิดว่า
And this is your new Miss Universe Thailand.
และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับ Miss Universe Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณวีนาหรือคุณปวีนาสิงห์ ความสวยจริงๆนะลูกนะ เดี๋ยวนี้ในโลกหนูยอมรับมันมีหลายหลากรูปแบบมากๆ
อืม
จริงไม่จริง
ค่ะ
จริงนะเต็มไปหมดแต่คนสวยๆในโลกจริงที่ outstanding จริงที่ต่อออกมาโดดเด่นเพราะทุกคนสวยนี่ในการประกวดโน้นประกวดนี้อะไรกันนะ
อืม
ต้องสวยข้างในนี้ด้วย
อืม
สำคัญไหมลูก
สำคัญมากค่ะค่ะ
นะนะ โลกยุคใหม่สู้กันด้วยสมอง
ค่ะ
ไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นทุกอย่างตรงนี้มันต้องมาจากสมองแต่สมองไม่พาเราไปไหนเราถ้าใจไม่มี
ใช่ค่ะ อืม
สมอง มันจะทำให้เราอยู่กับที่ได้ แต่มันไม่พาเราไปไหนแน่นอนถ้าใจเราไม่มี ผู้หญิงคนนี้มีใจครับ ปีนี้อายุ
ยี่สิบเก้า ค่ะ
ยี่สิบเก้า แล้วนะครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ
อยู่ที่นั่นค่ะ
อยู่ที่นั่นและนี่เป็นบททดสอบในชีวิตของเธอของเธอแล้วของเราอ่ะเรามีบททดสอบอย่างที่เธอพูดหรือเปล่า ว่าถ้าเราอยากจะได้อะไร เราทำมันให้ดีที่สุดเพราะในสุดท้ายของชีวิตแล้วไม่มีใครอยู่กับเราหรอกครับ เราอยู่กับตัวเราเองเท่านั้นปวีนาสิงห์ Miss Universe สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยไม่แก้ให้ฉันหน่อยเหรอฉันบอก Miss Universe สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ฮะ อุ๊ย มันฟังชินหูแล้วอะ <laughs> แสดงว่า
ฉันไปเติมไทยแลนด์ให้เธอนะ
อุ๊ย
เอ้ยได้
อาจจะได้กลับมาอีกรอบ เปลี่ยนมงกุฎ
เออเออจริงด้วยเออเฮ้ยถ้าเกิดกลับมาอีกเฮ้ยถ้ากลับมาอีกรอบจะเอาอะไรมาฝากฉันบ้างอะ
เดี๋ยวเอามงกุฎอันใหม่มาฝากค่ะ
ว้าว
<chuckles>
ต้องแบบนี้ลูกต้องสู้และต้องเด็ดเดี่ยวแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ปวีนาสิงห์ครับ
ขอบคุณค่ะ